สวยมากเลยแสดงว่ามีเยอะนะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวมันปาดไปลืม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  ลืมเอาออกให้ บ่วงหนู เนี่ย ไม่ต้องอาปากหรอก อืม เกือบขาดแล้วอุ้ยโดนรัดเลยเนี่ยโดนรัดมากๆเลยนะเนี่ย อืม ตายแล้วมาทำไมเนี่ย งูรัด ไม่ได้ทรมานใครเด้อเอาไปปล่อยแต่สวยจริงๆนะลายมันดูดิ เข้าไปทำกระเป๋าเนาะ